โอ้ย โอ้ยโอ้ย เอาแล้วไงครับเอาแล้วไงครับ โอ้ยนี่ครับผมกำลังกำลังโยบโยบครับ ปลดปลาแป๊บครับดูดูฮะดูฮะดูฮะตัวนี้สี่โลครับก็รวมกันเป็น เจ็ดโลครึ่งนะครับ โอเคครับผม นี่ฮะก็ถือว่า เห็นปะ ครับผมก่อนอื่นก็ต้องขอสวัสดีทุกๆท่านนะครับกลับมาพบกับแม่ปายสายป่ากันอีกเช่นเคยนะครับผม ก็สำหรับวันนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะมา ปักเบ็ดปลากดนะครับด้วยเหยื่อปลาดุก ด้วยคันไม้ไผ่อีกแล้วนะครับก็ สืบเนื่องมาจากคลิป อี พี ที่แล้วนะครับก็คือ ผมมาปักเบ็ดตั้งแต่เราได้ตัวหนึ่งนะครับก็ ยังไม่ได้เก็บเบ็ดนะครับ <laughs> ก็ยังไม่ได้เก็บเบ็ดและอีกอย่างก็คือปลาดุกยังไม่ได้เอาออกเลยนะครับก็เลย ถือโอกาสกลับมาดูนะครับว่าจะมีปลาติดนะครับหรือว่าจะมี แมวขโมยมีใครมาเจอหรือยังนะครับเพราะว่าตั้งแต่ใส่ ก็ยังไม่ได้มาดูเลยนะครับโอเคครับผมเดี๋ยวเราลองมาดูครับก็เดี๋ยวนี้ก็กำลังจะมืดครับวันนี้ก็ เตรียมไฟมาด้วยเลยแล้วก็เอาเหยื่อ ปลาดุกมาเปลี่ยนด้วยนะครับเผื่อว่าเหยื่อหมดนะครับโอเคครับผมเดี๋ยวเราไปดูเผื่อจะฟุก โดนอีกสักตัวนะครับ มาถึงก็ แม่แม่เขากำลังเตรียม <laughs> จะไปไล่ปลากันอีกแล้วครับนี่ครับแก๊งไล่ปลาครับครับผม ครับผมก็เหยื่อปลาดุก ของเราก็ยังอยู่นะครับแต่ว่าติดที่ว่าเดี๋ยว เดี๋ยวเขาจะมาไล่ปลากันแล้วนะครับแม่ โอเคครับน้ำก็เริ่มแห้งแล้วครับ อ่าจากคลิปที่แล้วผมมาเดินตรงนี้ก็เกือบจะถึงหน้าอกนะครับเอวก็ถึงเอวกว่าๆแต่เดี๋ยวนี้เหลือขาเองนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวไปดู คันอื่นกันครับโอ้โหตรงนี้ลึกครับ โอ้นี่ก็ปลาดุกเหยื่อเหยื่อปลาดุก ยังมีเหมือนเดิมนะฮะก็เอาไว้ตรงนี้แหละครับ ก็เผื่อจะมีลุ้นช่วงกลางคืนนะครับหลัง เขาไล่ปลาเสร็จนะครับโอ้ยเสียดายครับพอน้ำเริ่มลด ชาวบ้านเขาก็ไล่ปลาอีกแล้วครับ เดี๋ยวก็ใส่ทิ้งไว้เนี่ยครับไม่เป็นไรครับผม ได้มาดูมาดูเบ็ด ของเรากันแล้วนะครับก็คือ ไม่รู้จะโดนตัวไหมครับเพราะว่าเมื่อคืนเขาดันไล่ปลาเอ้า เฮ้ยคันเบ็ดโดนดึงครับนะนะครับ เฮ้ยโอ้ยเฮ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ย เอาแล้วไงครับเอาแล้วไงครับ โอ้ย หลังแรกเอาเลยครับโอ้ไม่ใหญ่ครับไม่ใหญ่ไม่ใหญ่ ใช้ได้ครับน่าจะประมาณ สองโลกว่าๆครับ โอ้โหคิดว่าเขาไล่ปลาจะไม่โดนแล้วครับดู โอ้ยสุดยอดครับนะ อือหือคิดว่าคันหายเลยฮะโอเคหมานหมานครับหมานหมาน ขอเชือกปลดปลาแป๊บหนึ่งฮะ โอ้ยไปพันกิ่งไผ่ดีไม่ขาดครับ ส่วนมากผมจะไม่ไม่ใช้ตะขอครับเพราะว่า มันค่อนข้างจะทำไอ เราไม่ได้อยู่บนเรือนะครับส่วนมากผมจะเอาใช้เชือกร้อยเอาครับ คิดว่า คันเบ็ดหลุดขนาดนี้คิดว่าไซส์สิบโลครับแม่ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ อย่างนี้ค่อยมีกำลังใจหน่อยครับผม นี่ครับ มาแล้ว หลังแรกก็โดนแล้วครับหนึ่งตัวหมานๆครับผม ดูน้ำระดับน้ำก็ยังยังเยอะพอสมควร เมื่อคืน ตอนที่ผมมาไม่รู้ว่าชาวบ้านเขา เขาจะไล่ได้ไหมนะครับหรือว่าเขา เขาไม่ได้ไล่หรือเปล่าเพราะว่าดูสภาพแล้ว น้ำมันก็ยังเยอะเขาถ้าเขาดักไม่ได้เขาก็คงไม่ไล่นะฮะ โอเคครับเดี๋ยวดู หลังต่อไปกันครับ เออตรงนี้ ไม่เอาเลยฮะ ปลาเหยื่อมีเหมือนเดิมเฮ้ยโอ้ย <laughs> คิดว่าคิดว่าเหยื่อปลาดุกยังโอ้ย คิดว่าเหยื่อปลาดุกยังมีครับนั่นนะ ที่ ที่ไหนได้ <laughs> โดนอีกตัวแล้วครับเนี่ย โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงฮะ โอ้ยนี่ครับผมกำลังกำลังโยบโยบครับ ปลดปลาแป๊บครับดูดูฮะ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  ดูครับดูครับโอ้โห อ๋อง่ายก็ง่ายกับไซส์สองไซส์สามครับ อืม ขี่มาดูจริงๆเขาถ้าฝากก็เหนียวเนี่ยโหไม่เหลือเขา ไหนวะ เฮ้ย สุดๆครับสุดๆโอ้ย สองตัวแล้วครับ โอ้โห เกือบไปแล้วครับนะฮะโอ้ย มาตาดครับ มาตาดหกโอ โอ้ยถ้าใหญ่กว่านี้คงไม่เหลือแสดงว่าไม่ได้เรื่องครับ ขอทะเลหกโอฮะนี่ขนาดไซส์สองไซส์สามเกือบไปแล้วนะครับ โอ้ย โอเคครับผม โดดเงียงอีก ก็ สองหลังสองตัว สุดยอดครับเหลืออีก เหลืออีกสามหลังเดี๋ยวไปดูครับ โอ้ย หลังนี้ ที่เดิมจากคลิปที่แล้วนะครับ วันนี้ เงี้ยวเลยฮะ เอ้าโดนเหมือนกันครับ โดนตีเหยื่อหลุดครับผม เว้ย ครับเหยื่อหลุดหายไปครับ โอเคครับไม่เป็นไร เดี๋ยวไปดูกันต่อไปครับ อืมอันนี้ก็ปลาดุกเหมือนเดิมครับนี่ฮะ แสดงว่าไม่เอาครับผมระดับล้นระดับน้ำก็ลดลงเยอะเลยฮะ ใส่ไว้นี่แหละครับไม่เก็บครับใครมาเจอก็โชคดีไปถ้าใครไม่เจอก็ใส่ต่อครับ หลังครับโอ้ย ตรงนี้ก็ไม่โดนครับผมแม่ นี่ฮะ ตรงนี้นี่สวยจริงๆน้ำก็ลึก ไม่เอาครับโอ้โห ดินเกือบขาดแล้วมั้งเนี่ยดูโอเคครับก็จะสรุปได้สองตัวครับเช้านี้กับเบ็ด ห้าหลังครับ โอ้โห ตรงนี้น้ำลึกใช้ได้ครับ อีกอย่างหนึ่ง สาเหตุที่ ที่ปลายังเยอะที่ผมยังได้เพราะ อ๋อผมได้ปลายังไม่เป็นข่าวนะครับผมยังไม่บอกใครครับว่า ว่าได้ปลาไม่งั้นเซียนเบ็ด เขาคงลงมากันเต็มนี่ใครยังไม่มาตกนะครับเพราะว่าคิดว่าไม่มีปลานะครับ ก็เจอกับ เจอแค่คนไล่ปลานะครับแต่ว่า แต่ส่วนมากเนี่ยถ้า ถ้าเราได้ปลาถ้ามีข่าวโอ้โห เขาคงนั่งตกกันทั้งคืนแต่ครับเมื่อคืนก็ ยังไม่มีใครมาตกนะครับ เดี๋ยววันนี้ เดี๋ยวถ้าน้ำยังไม่ลดระดับมากก็น่าจะมีลุ้นอีกครับ แต่ว่ามันเสียตรงที่ว่า ตอนเย็นเราเลิกงานเย็นเกินไปนะครับ ก็ไม่มีเวลา ไปใส่เพิ่มครับ เมื่อวานก็หาปลาดุกมาเกี่ยวไว้ที่เดิมนี่ก็ ที่เดิมเลยครับ ปักที่เดิม ใส่เหยื่อที่เดิมครับ ลุ้นปลามันออกเที่ยวหากินอย่างเดียวครับ โอเคครับ ก็กลับบ้านกันครับผม โอเคครับผมก็เดี๋ยว เดี๋ยวลองลงไปชั่งดูครับ ชั่งดูหน้าบ้านนี่เลย คุ้มเลยครับวันนี้ กับปลาดุก ปลาดุกห้าตัวอีกแล้วครับ นี่ครับ โอ้โห
โอ
เดี๋ยวชั่งทีละตัวดีกว่านะครับ
้ ใหญ่มากเลยค่ะ
ตัวนี้น่าจะไม่ถึงสามมั้งเนี่ย ดูที่กัน
สามโลกึ่ง
อ้าวโอ้ตัวนี้สามโลครึ่ง นี่ครับ ตัวนี้อยู่ที่สามโลครึ่งครับ นี่ครับ เดี๋ยวมาดูตัวนี้เหมือนจะใหญ่กว่าหน่อยนึงนะฮะ อุ้ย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 
ยังไม่ตายเลย
ยังไม่ตายครับยังไม่ตายเดี๋ยวไปขังไว้
เท่ากันเลยเกือบสี่โล สี่โลค่ะตัวนี้
ตัวนี้ ตัวนี้สี่โลครับ ก็รวมกันเป็น เจ็ดโลครึ่งนะครับ โอเคครับผม นี่ฮะก็ถือว่า